ตกไม่ตกไม่รู้แต่วันนี้สนามเปียกแน่ อ้าวใครเอาถุงมือไว้ตู้เย็นวะกูเองนี่แหละเอา ตู้เย็น เก็บถุงมือได้ซีลให้ดีนะครับตอนเด็กๆผมไม่มีถุงมือใส่ก่อนจะได้คู่แรกก็ต้องซ้อมหนักพยายามให้ผู้ใหญ่เห็นแล้วซื้อให้ก็พอตอนนี้มีถุงมือดีๆนะครับคุณภาพดีก็เก็บรักษาดีๆแบบนี้โฟมเยอรมันลาเทคโฟมคอนแทคอควาโฟม คอนแทคนะครับถ้าอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นแบบนี้จะรักษาสภาพความเหนียวความนุ่มความหนึบนะครับไอ้บอสแล้ว BLACKOUT ไปไหนวะ
เอ้าอยู่ไหนอะ
อ้าวนี่ไงเฮ้ยช่องฟิตบ้า มันทนก็จริงแต่แช่ช่องฟิตไม่ได้ห้ามแช่นี่ตัวนี้ก็ทนห้ามแช่ อะไรเนี่ยเนื้อไก่หมูเฮ้ยไม่กินหมูเอ้ยนี่หมูเด้งได้อยู่โอเคห้ามแช่ตู้ฟิตครับซีลให้ดีนะครับแล้วก็แช่ช่องข้างล่างนี่แบบนี้ จะเอาไปใช้เมื่อไหร่ได้เลย ระวังข้อควรระวังซีลให้ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่นไปปนกับข้าวแม่ในบ้านได้นะเดี๋ยวคุณเมียจะบ่นเอาส่วนวันนี้ขอเลือกใช้ถุงมือรุ่นนี้ทนสุดตอนนี้เป็นตัวท็อปคลาสหรู ฟินมาก ไปเอา ลุยทุกสนามเลย Premium Pro Contact เหลือพันกลางๆเองอะ